สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับยายกินดีอีกแล้ว มื้อนี้ก็ หิวข้าวหลายสิอั่นเฮ็ด ซาวข้าวปุ้นกินเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้บ่มีหยังเฮ็ดซาวข้าวปุ้นกิน ข้าวเอ่อข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า เทน้ำปลาร้าลงน้ำปลาร้านัวๆของเรา หิวข้าวหลาย ข้าแต่ยากว่าจนสี่โมงแล้ว กินง่ายๆมื้อนี้ซาวน้ำข้าวปุ้นเอานะปลาร้าลง พริกป่นลง หิวหิวหิว โอ้ยสิเผ็ดคักซะเด้อเนี่ย พริกนี่ยังเผ็ดอยู่ เอาปลาป่นลง ปลาป่นสำเร็จ บีบบักนาวลง หิวข้าวพี่น้องหิวจนตาลายข้าตายาก เอาผักเอา แนวซอยๆลงเอาถั่วหยังลง นี่ ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า เข้าตาซะเนาะ <laughs> หิวหลาย เนี่ยพี่น้อง พี่น้องได้กินหยังเนาะมื้อนี้ได้หยังกินเนาะ ยายข้าตายาก ส่วนสิแล้วเวียกแล้วงานก็สี่โมงแลงแล้ว หาข้าวปุ้นได้ก็ มาซาวน้ำปลาร้าซั่นตั่วบัด อ๋อ โอ้เป็นตาแซ่บซิเบิ่งก่อนดูบัดนี้ อืม เติมน้ำปลาร้าจักหน่อย อืมใส่ไว้นี่แหละนัวๆเลย อืมน้ำปลาร้าเรา อืม อืม แซ่บแล้ว ขนมจีนข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้า ใส่มันมือนี่แหละมันค่อยสินั่น ผักแก้มก็มีอั่นพริกหยวก มะเขือเทศ สลัด สะระแหน่ ผักบ่หลายมื้อนี้เนาะ มีอันใดก็กินอันนั้นล่ะกินไปก่อน ชิมมังพี่น้องมาเด้อกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายก็กินง่ายอยู่ง่ายง่ายกินกินง่าย อยู่ง่ายกินง่าย <laughs> มีหยังก็กินอันนั้น อืม อืม แซ่บอยู่ ยามหิวมามีหยังก็แซ่บเบิด มะเขือเทศ อืมแซ่บ อืม เผ็ดอยู่เด้เผ็ดเนี่ย พริกป่นนี่เผ็ดขนาด อืมแซ่บ โอ้ยเทิงเผ็ดเทิงแซ่บ สิเว้าเรื่องแมวฟัง คนถามว่า ยายเอาแมวมาแต่ไส โอ้ย แมว ยายไปเฮ็ดงานยายคือมีแมวคือเลี้ยงแมวเอาแมวมาแต่ไสซั้น ก็ยังว่าแมว อั่น คนอยู่ข้างข้างบ้าน แมวคนเพื่อนบ้านหั้นน่ะ คนอยู่ข้างข้างบ้าน อั่น แมวตัวใหญ่หั้นน่ะชื่อว่า อั่น เอ่อ บ๊อบบี้หั้นน่ะ คนข้างบ้านเขาเจ้าล่ะสิย้ายบ้าน เนาะ อืม สิย้ายบ้านบัดนี้ ให้ยายก็ บ๊อบบี้ก็เที่ยวมาเล่นนำยายอยู่เนาะ สิย้ายบ้านเขาก็เลยถามว่า เจ้าสิเอา บ๊อบบี้ไว้บ่ซั้น พวกผมสิย้ายบ้านแล้วว่าซั้น เอาเป็นหยังคือบ่เอาไปนำ เอาไปบ่ได้บ้านพวกผมย้ายไปมันบ่มีหม้อง อั่น เลี้ยงสัตว์บ่มีหม้องเลี้ยงเลี้ยงแมว คัน อั่น เจ้าบ่เอา อั่น ผมสิเอาไป อั่น ให้หมอฉีดยาให้เขาหลับว่าซั้น สิเอาไปให้ฉีดยาให้ตายวะนี่แหม โอ๊ย ยายสามารถสิทนได้บัดนี้ พอโอ๊ยเอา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 มาไว้นำฉันนี่ล่ะ ก็เลยได้เลี้ยงไว้ โอ้ยเผ็ดอยู่เด้อ เห็นว่านี่ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด บัดนี้แมวอีกตัวหนึ่งตัวน้อยๆ อัน เอิ้นมันสมน้อย เอิ้นสมล้นสมน้อย <laughs> เอิ้นสารพัด อันนั้นกับ เพื่อนบ้านอีกละอีกข้างหนึ่งเอามาเลี้ยงตัวน้อยๆ เลี้ยงแล้วบ่เบิ่งบ่แยง พี่น้องเอ้ย จักว่าลมว่าหนาวว่าอิหยังหนาว ลบองศา เอามาปล่อยถิ่มไว้แล้วข้างนอกกันก็บ่เบิ่งบ่แยง มันก็แล่นมาหายาย เอาไปมายายก็เลยได้เลี้ยง ได้เลี้ยงได้ไปหาหมอ ไปฉีดยา วัคซีน ไปทำหมัน ไปตั้งชื่อตั้งหยังให้มัน หมอหมอก็ถาม ชื่อว่าหยัง โอ้ย คิดบ่ออก ชื่อว่าสม นามสกุลเด้ น้อยนั่นล่ะสมน้อย <laughs> แต่อยากหัวอะไร หมอก็เขียนลงเนาะเขียนลงใบเขียนลง โอ้มีใบเกิดพุ่นเด้ มีพาสปอร์ตพุ่นเด้เพิ่น <laughs> เบอร์ท่งเบอร์โทรเขียนลง ต้องไปฉีดยาวัคซีนทุกปี โอ้ยยามกลับไปบ้านเฮ็ดจั่งใดบุแหล้ว อืม กินไปเว้าไป จานบักใหญ่เบิดอ่ะ อืม แซ่บน้ำปลาร้านัวๆ เบิดแล้วพี่น้อง จานว่าไง อืม ขนมเส้นขนมจีนนี่มักหลาย กินดูมันได้ก็ได้ อ๋อเผ็ด จ้าคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าก็พ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายหน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเด้อเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งอีก ยาย gin dee แต่ไม่อ้วนนะคะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ